ตำรวจท่องเที่ยวลุยตรวจการก่อสร้างโบสถ์ยิว หลังโรงพักสถานีตำรวจภูธรปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน รองผบกททสองบกททสองเดินทางไปตรวจสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเทียมแท่นห่วม ที่อำเภอปายเน้นกำชับ ให้ตำรวจท่องเที่ยวในพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง และเน้นให้สร้างความเข้าใจต่อนักท่องเที่ยวรวมไปถึงกำชับเรื่องกิจกรรมล่องห่วงยางให้ผู้ประกอบกิจการปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด พร้อมลุยตรวจการก่อสร้างโบสถ์ยิวที่หลังโรงพักปายที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทสุวิทย์ บุญญเพ็ญ สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา พันตำรวจเอกฤทธิรงค์ โชติกลาง รองผบกททสอง ได้เดินทางมาปฏิบัติราชการเพื่อประชุมหารือแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่อำเภอปายนาห้อง ประชุมสทท สี่กิโลกรัม บกททสอง โดยมีพันตำรวจโทพิษณุเตรียมดีรองผู้กำกับสองบกททสอง พันตำรวจโทสุวิทย์บุญญเพ็ญ สวสทท สี่กิโลกรัม สองบกททสอง พันตำรวจโทชินสนธิรองผู้กำกับ สอบสวน สภ.ปาย นายภูริพัฒน์พิพัฒน์พงศธร ปลัดอำเภอปาย นายพานุเดช ชัยสกุล นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายคณะสผู้แสนคำ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปาย นายอุดมอุทชัย รองนายกอบตเวียงใต้ นายธนพัฒน์สายส่อง รองนายกอบตเวียงเหนือ นายอาวุธเจษฎาไกรตัวแทนผู้ประกอบการพื้นที่อำเภอปาย นายเจริญแดงเกตตัวแทนผู้ประกอบการพื้นที่อำเภอปายเข้าร่วมประชุม จากการประชุมร่วมกับทุกภาคส่วน โดยเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเข้มแข็ง และจริงจังมุ่งเน้น การตรวจสอบสถานที่พักสถานบริการร้านค้าและจุดท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่รวมถึงการตรวจสอบการพำนักเกินกำหนด Overstay การทำงานผิดกฎหมายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพื่อเฝ้าระวังติดตาม พฤติกรรม รวมทั้งยังมีการประชาสัมพันธ์แนวทางปฏิบัติให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และผู้ประกอบการให้เข้าใจในกฎหมายไทย เพื่อลดปัญหาการกระทำผิดเพื่อส่งเสริม และสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทย และยังเป็นการสร้างขอความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว และประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบ.ตำรวจได้มอบสี่แนวทางในการแก้ไขปัญหาบุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง โดยผิดกฎหมายคนต่างด้าวถูกหลอกลวง หรือประกอบธุรกิจผิดกฎหมายรวมทั้งองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ โดยมีแนวทาง ดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบให้หน่วยปฏิบัติที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อมูลชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ในทุกมิติรวมทั้งตรวจสอบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการอย่างเข้มงวด โดยไม่กระทบกับการท่องเที่ยว สอง ปฏิบัติการ ให้หน่วยที่เกี่ยวข้องประสานการปฏิบัติลงพื้นที่ตรวจสอบชาวต่างชาติ ที่พำนักในพื้นที่เช่นที่พักแผนการท่องเที่ยวการรวมกลุ่มประกอบกิจกรรมหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นต้น สาม บังคับใช้กฎหมาย หากพบมีการทำความผิดของชาวต่างชาติ ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดทันทีและ สี่ ประชาสัมพันธ์ สร้างกา รับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อตอบคำถามลดความเคลือบแคลงสงสัยของสังคมและประชาชนและให้ข้อเท็จจริงปรากฏต่อสื่อต่าง ฮ่าฮ่า ต่อมาคณะได้เดินทางไปตรวจสอบการก่อสร้างโบสถ์ฉบับในอำเภอปายพร้อมได้พูดคุยกับผู้ดูแลและตัวแทนนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลในพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับผู้ดูแลโบสถ์และนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลจากนั้นคณะได้ลงตรวจพื้นที่ชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง เอส ที ซี อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน Tourist Police และสายด่วนตำรวจท่องเที่ยว หนึ่งหนึ่งห้าห้า ให้นักท่องเที่ยวบริเวณถนนคนเดินปายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในพื้นที่ อย่างไรก็ตามเรื่องโบสถ์ยิวปัจจุบันยังเป็นเรื่องที่ชาวอำเภอปายกังขาต่อการก่อสร้างโบสถ์ดังกล่าวสืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ระบุว่าโบสถ์ดังกล่าวได้มีการขออนุญาตถูกต้องจากกระทรวงมหาดไทยแล้วขณะที่เทศบาลไประบุผู้ครอบครองพื้นที่ดังกล่าวได้ขออนุญาตก่อสร้างเป็นที่พักอาศัยโดยไม่ได้ระบุว่าจะก่อสร้างเป็นโบสถ์แต่อย่างใด ทางด้านนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผอ.หน่วยข่าวกรองสำนักนายกรัฐมนตรี สคช ใช้ชื่อใน Facebook ว่านันทิวัฒน์สมาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือ ปายไม่จบรัฐบาลจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่ดีแต่เราต้องไม่หลงทางเปิดประตูให้กับอันตรายนักท่องเที่ยวมาแล้วต้องกลับไม่ใช่แอบสิงอยู่เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบการอยู่เกินกำหนดที่ต้องจับตามองคือการมีโบสถ์ยิวทำได้หรือมีกฎหมายใดให้อำนาจตั้งโบสถ์ยิวอย่าสับสนนะพี่น้องมุสลิมจะตั้งมัสยิดได้ต้องมีครอบครัวพี่น้องมุสลิมไทยห้าครัวเรือนถึงจะขอจัดตั้งหรือมีมัสยิดได้ คนยิวที่มาท่องเที่ยวไม่น่าจะขอตั้งโบสถ์ยิวได้ศาสนายิวไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมศาสนาจะขอจัดตั้งโบสถ์ยิวได้หรือไม่มีกฎระเบียบข้อไหนอนุญาตให้ทำได้ที่ท้วงติงเรื่องนี้เพราปายเป็นเมืองท่องเที่ยวนั่งเที่ยวนักเที่ยวมาปายจำนวนมากแต่ชาวยิวมีศัตรูมากและตกเป็นเป้าหมายโบสถ์ยิวเป็นเป้าหมายที่ผู้ก่อการร้ายจ้องอย่าประมาทนะครับ